ยุคติดคือที่3สมาชิกชมรมคนติดคือประกอบไปด้วยกิมลังช้าง
ทีไม่หยิบหินไม่หยิบหินไม่หยิบหิน
เจมนักวาบขี้ดงขี้ลือ พี่หมีเป่าปากเค็ม
อ๋อ
อนุพลังใบ
นี่มันหอมจริงๆ
พี่พศสายซี่
ไอ้คอนเทนต์
พวกเราคือชมรม
ทำไมไม่เล่นแรง
ไม่สองคนนี้แหละจะเล่นแรงแล้วไหม
ไอ้คือ
ไอ้คือ
มันจะตึงไหมเนี่ยดูก่อน
ไอ้คือ เฮ็ดเดียเฮ็ดลุงเฮ็ดเดียเลย มามามา ตื้อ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  เฮ้ย ข้างบนข้างบนเอ้ยโอ้โหหัวแตกเลย มันเล่นหัวน้อง เล่นบทนี้ยาวๆไปเลยก็ได้นะ โมโนนะคิริคือ ไอ้คือ
รังแกสาวปะเนี่ย
ไม่ ฮ่าฮ่า ของจริงมันเริ่มจากตรงนี้เลย ของจริงมันจะเริ่มที่จะเริ่มนะ อ่อนๆเข้าไป ไอ้คือ อ๋อ
ขวา
มากันเลยดึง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  ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้กระโดดติดคือ ไอ้คือแบบ เฮ้ยปักคือมาแล้วมาแล้ว อยู่ข้างบนใช่ไหม ติดคือ โอ้โห ไอ้น้องมันโลนะฝากหน่อย เลือดมันน้อยกัน เอ้ย โอ้โหโมโนคากิคือ ถือ
ไม่มีไอ้วอโอ้ยเหลือสอง
เลือดเหลือสองลองดูเออ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิ ไอ้น้องเกมว่าไปใส่นั้นซะแล้ว เย้ย เอ้ยข้างบนโอ้โหข้างบนคือนี่ไงก็ ไอ้คือไอ้คือเอาไป
ถอยก่อน
ยูฮู เฮ้ยข้างบนข้างบนมันเดินไปแล้ว นี่ไงไปไหนล่ะเออเอาดิเอาดิ
สวย สวยโดนลัดสวย
ไอ้คือไอ้ปักคือ ยืนทำไรอ่ะยืนทำไรเออ
สวย เป็นเหยียบ
ยืนโมโม่
ไปเลยไปเลย
ยืนโมโม่ยืนโมโม่ โง่คือแบบ ไม่ต้องคือแล้วมันคือเพล เฮ้ยไอตัวนึงไอตัวนึงไหนตัวนึงเฮ้ยตัวนึงมันแอบคืออยู่น้อง แอบเก่ง
อ้าว
เอาอะไรอะไรล่ะเอาอะไร ถามก่อนเอาอะไรน้อง อย่ามาองมาเอา
มันออกแล้ว
อ๋อ
ทำไมมันตายหน้าเนี่ย
โอเค มันกลัวพี่กับน้องไงเพราะว่าพี่กับน้องเก่งเกินไป
เหรอ
<laughs> เออ
โซทาเต้น สายเติม
<laughs> สายฟรีครับ พี่สายฟรีน้องสายเติม
เอ้าย่อทำไงดีวะ มันย่ออ่ะ พี่มันย่อทำไง
ย่อเลยคือ
อ่ะไปย่อมันก่อนอย่ายิงมันไปย่อไปย่อ
มันจะสียิงมา
หาย่อ
<laughs> สียิงมันก็มาสียิง อ่ะย่อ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 เนี่ยย่อละ ย่อละย่อละ ออกมาลูกถึงเวลากินนมแล้ว
เอาไปยิงทำไมอ่ะ
อืมอืม
เอาไปยิงทำไม
ขอคิวหน่อย <laughs> โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้